ผู้ชายสวมกางเกงขายาว อย่าสวมกางเกงที่มีขาเล็ก ผู้ชายวัยผู้ใหญ่ควรใส่สิ่งนี้ เอวสูงและเป้าลึก หลวมและตรง ฤดูร้อนนี้กางเกงผ้าไหมน้ำแข็ง ผ้าซิล ปิงปิงเหลียง ดู บิดเป็นเกลียวและเป็นลูกบอล มันยังคงราบรื่นมากเมื่อคุณวางมันลง นอกจากนี้ยังป้องกันการกีดขวางและขุย กระเป๋าแนวทแยงยังเหมาะมากสำหรับการจัดเก็บ อยากใส่กางเกงขายาวหลวมๆ คลิกลิงก์เพื่อซื้อ หลังจากมาถึง ใส่ไม่เย็น คุณมาหาฉัน ไม่ดูบางเมื่อสวมใส่ คุณมาหาฉัน อัปเกรดกางเกงขายาวผ้าไหมน้ำแข็งทรงตรงสำหรับฤดูร้อน ผ้าไหมน้ำแข็งคุณภาพสูง เย็นสบายเมื่อสัมผัส ระบายอากาศได้ดีและซับเหงื่อ เนื้อผ้ากันรอยยับและไม่ต้องรีด บิดเป็นเกลียวและบิดเป็นลูกบอล ถึงแม้จะวางลงก็ยังเนียนอยู่ และใช้การตัดแบบสามมิติ ทรงตรงทรงหลวม มันดูไฮเอนด์มากเมื่อสวมใส่บนร่างกาย แสดงอารมณ์เจ้านายของคุณ การออกแบบที่หลวมและตรง ใส่ได้ไม่ว่าจะพุงใหญ่หรือก้นใหญ่ ความจุกระเป๋าขนาดใหญ่พิเศษ ไม่ต้องพกกระเป๋าเมื่อออกไปข้างนอก สะดวกมาก และไม่ว่าคุณจะซักหรือสวมใส่อย่างไร จะไม่เสียรูปหรือเสียรูปทรง ถ้าคุณชอบมันอย่าพลาด